หลวงพี่รูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ริมน้ำ ได้ยินเสียงดิ้นรนในน้ำก็ลืมตาขึ้น เห็นแมลงป่องตกอยู่ในน้ำ ท่านจึงได้ใช้มือช้อนขึ้นมา ขณะเดียวกัน แมลงป่องก็ชูหางขึ้น และต่อยไปที่มือท่าน ท่านปล่อยแมลงป่องลงกับฝั่ง แล้วนั่งหลับตาต่อ ผ่านไปสักครู่ก็ได้ยินเสียงดิ้นรนในน้ำอีก ท่านลืมตาขึ้น ก็เห็นแมลงป่องตกลงไปในน้ำอีก จึงได้เอามือช้อนมันขึ้นมา แน่นอนแมลงป่องก็ต่อยไปที่มือท่านอีก แล้วท่านก็นั่งหลับตาทำสมาธิต่อ ผ่านไปสักครู่เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นซ้ำอีก หลวงตาที่อยู่ข้างๆท่านก็ถามขึ้นว่าท่านไม่รู้หรือว่าแมลงป่องมันต่อยคน หลวงพี่ตอบว่ารู้ โดนมันต่อยสามครั้งแล้ว หลวงตาจึงถามว่าแล้วท่านทำไมยังช่วยมันอีก หลวงพี่ตอบว่าการต่อยคนเป็นสัญชาตญาณของมัน แต่ความเมตตาเป็นสัญชาตญาณของเรา สัญชาตญาณของมันไม่สามารถมาเปลี่ยนสัญชาตญาณของเราได้ ขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงดิ้นรนอยู่ในน้ำอีก แมลงป่องตัวเดิมนั่นแหละ หลวงพี่ไม่รีรอเตรียมที่จะนำมือที่บวมยื่นไปช่วยมัน ขณะเดียวกันหลวงตาก็ยื่นกิ่งไม้ให้กับหลวงพี่ ท่านก็ได้นำกิ่งไม้ไปช้อนแมลงป่องขึ้น หลวงตายิ้มและพูดขึ้นว่า ความเมตตานั้นดี ในเมื่อมีเมตตาต่อแมลงป่อง ก็ต้องมีเมตตาต่อตัวเองด้วย ฉะนั้นความเมตตาต้องมีวิธีการของความเมตตา ต้องดูแลตัวเองให้ดี ถึงจะมีสิทธิ์ไปช่วยผู้อื่น เรื่องนี้ทำให้ได้คิดถึงประโยคหนึ่งที่ผู้คนชอบพูดกันในปัจจุบันว่า เดี๋ยวนี้จะทำตัวเป็นคนดียาก ใช่แล้วสัญชาตญาณของคนดีคือทำความดี แต่ผู้ถูกช่วยเหลืออาจจะไม่ใช่คนดี และผลของการช่วยเหลือก็อาจจะไม่เกิดผลที่ดี แล้วทำไมจึงเป็นเช่นนี้ เหมือนกับที่หลวงตาพูดไว้ เมตตาต้องมีวิธีการของความเมตตา ความเมตตานั้นดี ในเมื่อจะเมตตาต่อแมลงป่อง ก็ต้องเมตตาตัวเองด้วย ความเป็นจริงเตือนเราว่าต้องรู้จักรับผิดชอบตนเองก่อน จึงจะสามารถรับผิดชอบต่อผู้อื่นได้ อย่างแท้จริง คนที่ไม่สามารถรับผิดชอบตัวเอง แล้วจะไปรับผิดชอบต่อผู้อื่น จะเป็นไปได้ไหม ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนจึงจะมีสิทธิ์ไปดูแลผู้อื่น และประโยคนี้ก็ชอบมาก สัญชาตญาณของแมลงป่องนั้นต่อยคน แต่สัญชาตญาณของเรานั้นคือเมตตา สัญชาตญาณของมันจะไม่สามารถเปลี่ยนสัญชาตญาณของเรา ความเมตตานั้นดี ในเมื่อจะเมตตาต่อแมลงป่อง ก็ต้องเมตตาต่อตัวเอง และต้องมีวิธีการของความเมตตา จะไม่ให้ความเลวของผู้อื่นมามีอิทธิพลต่อความดีของเรา จะไม่ยอมให้การกระทำและวาจาของผู้อื่นมามีผลต่อจิตใจของเราและการกระทำของเรา ผู้ที่มีปัญญาสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ แต่ผู้โง่เขลาเบาปัญญานั้น อารมณ์ของตนจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและวาจาของผู้อื่น จงอย่าทอดทิ้งความดีของเรา เพราะความเลวของผู้อื่น โยนิโสมนสิการขอเจริญพร ขออนุญาตนำมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทาน การแชร์ธรรมะชนะการแชร์ทั้งปวง สัพพทานังธัมมทานังชินาติ โปรดแชร์คลิปนี้ไปให้กับคนที่ท่านรัก